กีฬาประเภททีมนะ เออ ที่จารย์โอสอนแต่ว่าเล่นไม่ได้เล่นในร่มเล่นข้างนอก
ว่ายน้ำ
ไม่จารย์โอสอนอีกอันนึง
ฟุตบอล
ไม่
ตะกร้อ
เออแต่ว่าเล่นข้างนอกไม่ได้เล่นในร่ม
ตะกร้อชายหาด
เออ ที่จารย์โอสอนปีสองอะไรตอนปีสองเออ
ว่ายน้ำ
จารย์กีฬาสอนตีอยู่โรงยิมเนี่ยอันน้อยๆ
แบด
เอออะไร
แบดมินตัน
เออ ที่มินกับริวเล่น กีฬาเออ
รักบี้
ที่มันใช้ไม้ตีอะใช้ไม้เหมือนกอล์ฟอะแต่ว่าตีเออ
ฮอกกี้
เมื่อกี้เลยแต่ว่าเล่นในที่หนาว
วอลเลย์
ๆไม่เล่นในที่หนาวๆอัน
กอล์ฟ
เนี่ยเหมือนเมื่อกี้อะคำตอบเมื่อกี้
รักบี้
โอ้ยไม่ใช่ที่ตีอะ
ตีอะไรวะ
ตีแต่อยู่ในน้ำอยู่ใน
ฮอกกี้
เอออะไรอีกเย็นๆ
ฮอกกี้น้ำแข็ง
เออไม่ก็คำเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยที่เราตัดสิน
เปตอง
เออ ที่เค้กเล่น
แฮนด์บอล
เออ ที่เราเรียนกับอาจารย์เจ๋งเทอมที่แล้ว
มวย
ไม่เทอมที่แล้ว ตีอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ย
เทนนิส
เออ เนี่ยที่เราเรียนเลยแต่ว่าเล่นข้างนอกไม่ได้เล่นในร่ม
วอลเลย์ชายหาด
เออ ที่เราเรียนกับอาจารย์ตะเทอมแรกปีสาม ที่เรียนอยู่
บาสเกตบอล
ไม่เทอมแรกปีสาม
เริ่มแรกปีสาม
โอ้เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้แหม ที่แข่งอยู่เออโอ้
ฟุตซอล
ที่มันเป็นไม้แล้วก็ตีโยนแล้วก็ตี เป็นไม้ยาวๆแล้วก็ตีอะ
เบสบอล
เออ เออ เป็นกีฬาที่ไอเล่นแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ
ฟุตบอล
เอออะไรข้างหน้า
ฟุตบอลน้ำแข็ง
ไม่ ประเทศ
อะไรวะ
อเมริกาฟุตบอล โอ้ยอะ มันต้องติดกากบาทอันนี้อย่าไปกด
12
12